ห่วย อีพ่อ เจ้าก็ได้ยำมาคงตอนแรกเด้อนี่
โอ้ย กันย่ำย่ำมื้อแลงตัวกันย่ำย่ำมื้อเช้ามันสิกินย่ำมื้อแลงบ่
โอ้โห เออ พ่อให้ไปถามเนี่ย
ทำหยังล่ะ
ห่วยแต่ละมื้อเจ้าคือเอ็ดแนวกินตัวอย่างนี่เจ้าย่านนี่แม่ปานนั้นบ่
บ่ได้ย้าน แต่เขาก็ใส่กูเฮ็ดตลอดแหม
แต่ว่า ข่อยว่าเจ้าน่ะย่าน ยามมีแม่เว้าหยังเจ้าก็หัวงือ อยู่
โอ้ย จักสิเฮ็ดจังไดแล้ว เถียงไปก็บ่มีหยังดีขึ้นแหม
เจ้าเป็นจังซี่แต่ใดบ่พ่อ
แต่กี้กูบ่เป็นจังซี่เด้ล่ะ
แม่นบ่ เว้าคือแต่เนาะ
เฮ้ยมึงหูจักพ่อมึงหน่อยตัวหันเตาแต่กี้พ่อมึงล่ะเล่าล่ะคักแท้ มึงหูจักอยู่บ่ฉายานามเล่าหัน เสือเหี่ยวห่าวหาญแห่งนครตีนบ้าน
แม่นอีหลีบ่แม่
โอ้ย ไผก็ขึ้นซื้อลือซ่าละเว้ยซื้อนี่จำฝังใจกูมาตลอด
ปัดโธ่ เจ้าก็เป็นปานนั้นบ่พ่อ มันเป็นจังไดแม่เว้าสู่ข่อยฟังนี่นะ ประวัติเล่าแม่
แต่กี้บุญเดือนสี่สมัยพุ่น เขาจ้างหมอลำก่อนคณะใหญ่มางั้นตัว
เออ จังไดตัวแม่บัดนี้
บัดที่นี่เพิ่นเพิ่นมีครูอลิอยู่คุมใจ
บุ้ย
แนวเพิ่นเคยใส่กันกับเขามาก่อนน่ะ มื้อนั่นคุ้มใจกะยกขับมาอยู่ลำโพงข้างซ้ายจักประมาณสี่สิบห้าสิบคนนี่ล่ะ ในขณะเดียวกันหน้าประตูโค้งข้ามคุ้มใต้ก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มใหญ่ย่างเข้ามาในงานมันบ่แม่นคนอื่นคนไกลดอก มันเป็นกองกำลังที่จะรบเคียงบ่าเคียงไหล่เคียงข้างชายผู้ที่ชื่อว่าเสือเหี่ยวห่าวหาญ
ปานนั้นบ่พ่อเจ้าก็ดี ว้า คักอยู่ตัวนี่เนาะ
ยังบ่ส่ำนั้นเด้เตา พ่อแต่ย่างเข้างานเท่านั้นล่ะ ซุ่มผู้เฒ่าผู้แก่นั่นฟ้าวหอบลูกหอบหลานฟ้าวเมืองเฮือนเบิด เพราะว่าเขาหู้อยู่แล้วว่าสิมีคนสลบอยู่หน้าเวทีนั่นบ่ต่ำกว่าสิบคน ว่าแต่หมอลำเขายาวขึ้น เสือเหี่ยวก็ลุกขึ้นแอนอกออก คอศอกที่เคยอยู่ต่ำบัดนี้ถลำอยู่สูง ว่าแต่มือกลองเขาลั่วเลงเพียงจังหวะห่าวเขาหัน เสือเหี่ยวนั่นกระโดดเด้าเก้าสั้นกำกำปั้นตั้งท่าแล้วก็อ้าแขน เพื่อท้าทายนักเลงคุ้มใต้ให้ลุกขึ้นจากลำโพงฝั่งซ้ายย้ายมาอยู่กลางเวที
หน้าห้านไหม
บ่ว่าเตาเอ้ยบ่ทันโดนหยัง พ่อตาหมอลำของห้องตะโกนขึ้นยาวๆเท่านั้นล่ะ เสียงฝีเท้ากับเขากระทบวัตถุอีกอย่างเสียงนี่แผ่สนั่นดังปานฟ้าพิโรธ ย้อนความเกรี้ยวโกรธของไผบางคน วัยรุ่นทั้งบ้านใต้ทั้งตีนบ้าน หันหาต้นกำเนิดของเสียงเสียงนั้น แล้วก็หันไปทางเดียว
มันเป็นเสียงหยังล่ะ
มันเป็นเสียงของเสือเหี่ยวที่เขาเสยปลายข้างมันแล้ว
โอ้ยแต่พ่อเนาะเพิ่นนั่งยิ้มเนาะ
เห็นตั้งหลายหลังเงือบโลด ซ้ำนั่นยังบ่พอได้เต่า
ยังบ่พออีกนะ
ซาดเสือที่เคยสู่บ่ถอยสันใด เสือเหี่ยวหานห่าวก็สู้บ่ถอยสันนั่น เราทะยานลุกเอาตัวเจ้าของขึ้นยกขึ้นล่วงกระเป๋า
อืมแสดงว่าต้องมีอาวุธแน่เนาะ
จกใบหญ้าคิ้วเอามาหยำปิดแผลเจ้าของ
ปะโถ เจ้าก็เป็นปานนั้นบ่พ่อ
นั่นละ
อืม
พอตะลุกขึ้นได้เท่านั้นละเสียงกระดังปักเทื่อหนึ่งหลด
เตะเขาเป็นพ่อแม่
คือเขาตีเอาคือเก่า
ตีก็ตีอยู่คือเก่า
ซุ่มลูกน้องเพิ่นสี่สิบห้าสิบคนน่ะจะแตกหนี้ไปไส
แม่นี่รีบ่แม่
โอ้ยเสือเหี่ยวห่าวหาญแห่งนครตีนบ้านนักเลงคักตัวเพิ่นณตอนนี้เหลือเพียงเสือเหี่ยวที่ยืนอยู่คนเดียวท่ามกลางนักเลงบ้านใต้
บู๊ยสายเดียวเลยตัวนี้ โอ้นั่งเงียบๆดีกับคักคือกันเนาะพ่อเจ้านี่เนาะเจ้าใจสูงนะพ่อ
มันบ่แม่นใจสู้แล้ว
เป็นหยังเมีย
มันแล่นบ่ได้ละเด้ แต่โตเสือบ่เสือบ่สี่สิบต่อหนึ่งเอาเราบ่ลง
อ๋อ
บ่มีไผสามารถเฮ็ดให้เราล้มลงเป็นเทื่อที่สองได้
โอ้แข็งเติบตัวนี้
มันสิแข็งจังใด พอสิล้มลงเขาก็เตะเสยขึ้น เตะมาหาบักนี่บักนี่ก็ยันไปหาบักนั่นพอสิล้มลงแล้วเขาก็เสยข้างอย่างนี้ ฝุ่นเนี่ยไงง่องอยู่
ข่อยฟังมาตั้งโดนนี่คือ พ่อข่อยดึกตี
แม่น
แล้วมันเกี่ยวกันหยังบัดนี้
เอ้าก็มึงอยากฟังเนาะ ว่ากูสิเว้าสู่ฟังนั่นกับพ่อมึงเครียดแต่เขาตีแต่ปางพุ่นล่ะก็เลยบ่อยากออกไปทางไหนคันเด้เดี๋ยวนี้ ซุมหมู่อยู่บ้านนี่ว่าสิซอยกันก็แล่นหนีปั๊บ เราก็อยู่ผู้เดียวมาแต่พุ่นล่ะบ่คบไผ มาได้กูนี่ก็หัวฮือๆอยู่นี่ย้อนกูหูจักผู้เดียวอยู่หน้าห้าน เสือเหี่ยวตีนบ้านถือข้าวยมเตียว
โอ้ แล้วพ่อเนาะ จังสั้นบ่พ่อ
ตามนั้น
ก็เลยยังยิ้มฮือๆอยู่หั่นละ
ครับ